มาสิใส่ตะไคร้ว่าซั่นว่าจ้ะตาว่าสิลงก็เลยว่าบ่ต้องลงให้อันพ่อใหญ่กับอันอ้ายลง เป็นตามื่นแต่พ่อย่างดีๆเด้อไปเนี่ยก็ไปอาบน้ำเลยถึงตัว อันนั้น my dad get down you see and my dad my my dad say do you
Have you started your video yet?
yeah my dad say you never do. I, I say no, but you can tell what to do. I say
มันพังบ่เลยกัน
พัง เพราะว่านั่นฝนตกเด้ดินลมอ่ะ พังลงอ่ะ
Oh,
ว้ายว้าย
ถ้าเขาไม่เจอ
the way.
เฮ็ดยังอยู่เลยน้ำมาแห้งกัน
เอา
I can get over the other side.
ไอ้ให้พ่อใหญ่ไปทางนั้น
ถ้าจะเฮ็ดว่าหุ่นแต่ได้มันจังอันนี้มันบ่แม่นอันบ่หล่น
เออ
หุ่น
เออเฮ็ดหมองนี้ล่ะ
I'm ready.
คือเททั้งหน้าคือเททั้งหน้าพุ่น
โอเค จักแล้ว
บ่แบบว่าถ้าเขาจกอีกแหม
อันแล้วเขายันเขาโจกอีกแล้ว
เออมันก็ได้เคียงเขาอยู่
เออ เอานี่ละมองนี่ละนึกว่า
Where?
เย่
เนี่ยมันผาไปจังซั่นเด้พวกเพิ่นปัจจุบัน
What's happening?
โอเค เอา
On guard. Oh.
<laughs> โว้ย
คันมันอันนี้เขาก็เบียง
เออ
แต่มันกว้างหลาย
It's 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 thingamajig.
นี่ต้องมันแคบจ้ะ
What do you mean thing magic?
ทั้งอีกนะ
Uh, the,
เดี๋ยวเราหนังไปอีก เนี่ยมัน
there's a gap.
อันนี้ move move back.
มองมอง มองมองมองเออ
อ่าฮะ yeah okay so now why why the hammer here now you know.
If, I, if I'd have known we were doing this, I'd have brought the sledgehammer.
<laughs>
เบิ่งข้าเบิ่งตีนดูให้มันเจ้าลงไปเลยเสียงตีนมันน่ะด่างให้มันลงไปลึกๆเลย
อ่า
ก้อนหินมีเอาลงมาก็เอาว่างลงมันเพราะ มันยาวอยู่
What am I doing? What have I got to do? That way, pull it tight.
บ้านเขาก็ เต็งเลยบ้านเนี่ยก้อนหินเต็งเต็งมันน้ำบ่มันนี่ไป
เอา เอาให้เพิ่นติตอกอันนั้นว่าพ่อ
Does it want it tight?
เอา
ต่อ
ตอกโอเค Put the hammer down. Swing your hammer. อันนี้บ่ไอ้เสียงเอาท่อนี่บ่เอานี่บ่ฮะ
ตอนนี้แล้ว
บ่อันนี้อันอันนี้ก็ได้เด้นี่นี่นี่โอ้โอ้ลม <laughs>
Okay.
โอเคพ่อไปพ่อ
I don't know.
เอาลงอีกวะ
พอแล้วพอแล้ว
ก็แล้ว
Yeah. See, you knew I'd make a fisherman out of me. But that way.
<laughs>
What am I doing?
ยังไม่ฟุกไปเดี๋ยว
See, that can work magic with a little bit of string.
เอาไง อ่าฮะ
I'm rubbish.
มันเตียงทั้งหน้าพี่แม่เสียงทั้งขาพี่แม่ทั้งหน้าพี่แม่
โอ้เตียงข้างหน้าว่าให้ปลาไหลออกหลอดออกไปได้
เออบ่ให้มันให้มันเต็มขาลง
เอาเตียงข้างหน้าเอาว่าสั่นไอ้เสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟ้าเอาว่างเอาเดี๋ยวลงกันเบิ่งข้ามเบิ่งนั่นทุกวันเอาตัวนี้พื้อีกทับลงอีกให้มันเนี่ยให้มันทับไปกันให้มันยุงดังด้วยหันแหม่ด้วยพื้นมันแหมเนี่ยเอานั่นเต็งเลยมัน
อันนี้คือวิธีการ
ก้นอิฐเต็งเลย
ลัดป่าได้จ้ะเด้ อ
I didn't get a word of that.
<laughs> You just stand there, <laughs> make yourself handsome. <laughs>
This is this is this is this is shallow enough.
น้ำไม่แห้งมันกับท่านน้ำอันนี้
You don't.
อืม
มันบ่ได้ไหลบ่ได้
ความ
This is that shallow you don't have to swim, you know.
โอเค
You got to be careful what you say.
ความ หมายความหมายตาคือว่าเอานี่มาตันปลาเพราะว่าหยังว่าติว่าจ้าเพราะยามน้ำมาแห้งน่ะ อันด่างเขียวนี่เอาบ่อยู่เพราะว่าหยังคันไอเพราะว่ามันทีจ้ะก็เลยสิลัดปลาบ่อยู่ก็เลยก็เลยไอ้มาเฮ็ดอีกอันอีกอันนึงนี่ เพราะว่าปลามันตัวใหญ่เห็นแล้วมื้อเช้านี่ปลาตัวใหญ่ก็เลยสิรัดไว้ปลาตาปลาตัวใหญ่ไว้จ้ะรัดไว้ส่ำใดก็ได้ไว้ส่ำนั้นน่ะเนาะเพราะว่าฝนมันตกมาทุกมื้อเลยก็ภาวนาให้อยู่จนกว่าปลาให้อยู่จนกว่าฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดเขาเจ้าสิมาลง ลง ปลา
I'm got I haven't got my glasses.
แต่ the concrete give สุภัทร the concrete นั่นเพิ่นยืน <laughs> เจ้าหามันวะ <laughs> ผู้นึงเรายืนผู้นึงเรายืน <laughs> เสียงไว้อยู่
Don't splash you. I haven't got my glasses, I can't tie nothing. They're not mine.
<laughs> อยู่ซื่อนั่นล่ะ มัดบ่เป็นดอกอืม
เอามัดเด้อบัดนี้
เพิ่นมัดบ่เป็น <laughs> ไอ้เสียงมัด <laughs> จัง <laughs> ถ่ายเสียง มัด
เศร้าน้ำเดเสียงเศร้า
Tell it,
เศร้าเศร้าเศร้ามันนี่ลงมาให้มันติดติดติด
tell you, tell your bro.
ติดกันหน่อยนะแค่ว่าเย็ดเต่งนะนี่เศร้ามา
Tell your bro I'll hold it while he ties it.
อืม
ใส่กัน
ไอ้เสียงเด้อสิได้มัด
ให้มันเป็นตรงเออนั่นละเศร้าลงไปแล้วว่าไอ้เย็ดเต่งบัดนี้ให้มันเป็นตรงให้มันเป็นเรียบเรียบเรียบมาหาฟังน้ำได้หรอ
เออโอเคบ่คือคันมัดรถไอ้มัดรถไอ้อันนั้นแก้ของรถอันอันสิบล้อน่ะคืออยู่มัดของ แต่ว่ามัดแบบนี้นั่นเศร้าไอ้เสียงมัด บ่อยู่ได้น่ะนะ
เดี๋ยวตันไม่สักสองอัน
ฮะ
ตัดไม้ว่าคำไหนจะสองอันต้นไม่รักมันหน่อยมันอ่อน
อืมเอานั่นเด้พ่อลักมืดไม่อยากอยู่หั่นแหม
โอ้ยไปเอานักไก่ขนาดนี้
เอาฮะ Are you you okay? You you sure you can do that?
Who said that?
Me? Yeah.
Does it weigh twenty-seven ton?
Yeah.
Does it weigh twenty-seven ton?
No.
Does it weigh twenty-seven thousand kilo?
No.
Well, I could, that's what I'm used to tying on.
All right. Okay.
So, you know, I, I might be able to cope with this, yeah?
ฟองสวอยู่
มันขาดสูงอยู่ดอก
บ่อยู่แต่
โอ้
ที่เดียวส่วนน้ำเหล้ามาเนี่ยนั่นน่ะ
เพิ่นไปตัดไม้อยู่
พกกาแฟมันนำบ่
Problem is when I tie things, it ain't coming undone.
มี เอามาเพิ่นสูบยาอยู่
เดี๋ยวได้จูดอันนี้ให้
อันนี้
You could stand on that.
สุพัฒน์ want to a, a bit end. You got light. Can you
I haven't. It's all the way miles away.
เอา โอ้ย
Where's the big knife? Your dad's got a big knife somewhere.
เดี๋ยวหาพ่อก่อนให้พ่อไปพ่อไปเอาอันนั้นอยู่พ่อไปตัดไม้มาค้ำอยู่
Can he not snap?
เอาอีทอีกบ่
Can he snap it with his...
นี่นี่นี่เห็นมั้ยนี่
เออได้จะบิ๊กโคเด้ <laughs> เฮ็ดจังซี่ You you don't want to use that rope to just like
Hasn't uh,
make the
can't he snap it with his teeth?
Huh? What? I can I can though.
No, you can't. You can't get over. Ask your dad to it. I'll go and get it. Don't worry about me. I just, I'm a bit heavy, you know. I've got loads of mud on my feet.
One, two, three.
อยู่บ่เนาะ
<laughs>
Hang fire, I'm gonna go and get it.
เพิ่นไปหาไม้ค้ำอยู่พ่อเพิ่นไปเอาไม้ค้ำอยู่ You got it.
Yeah.
เออ <laughs> ไม่ได้
I'd have to help, but he's probably better than me.
โอเคใส่เสียงมาเอาแบบบัดนี้จะสิเอาซ้ำใดโอเค อ่ะ ได้แล้วนะ
Does he need any more?
Hang on, show him first.
เอาตัวใหญ่ไปทั้งนั้น
Is that enough?
พ่อบ่ไอ้เสียงนั่นอันนี้ you have to do same what my dad do now.
I have to
We try to make the
Busy.
oh busy, sorry. ไอ้เสียงเสียกินน้ำเพลินพ่อไปนั่นเอาน้ำเพลินดูนั่นพ่อแล้ว
I didn't see you that pulling faces.
ให้ทำรักน้ำไว้ให้ทำรักน้ำ
Get that one as well. The same what my dad do there.
same same นะ
Have to cut the the the, the one pole as well.
หมุนตัวนั้นหมุนตัวนั้นมันทำนั่นนะ
Turn to get
เพราะมันบ่ตกลงล่างเพราะมันมีตะข่ายล้อมอยู่นั่นเออโอเค
the both side.
I knew that.
Yeah, here we go.
I was uh, my hands are dirty now.
<laughs>
มันขาดเสีย
มันขาดหูไง
เดี๋ยวจะมาขึ้นเนาะ
Do you want to pass me the camera and I can show people the uh, drain pipe?
บ่เห็นหง
Uh-huh. How you gonna get it?
มันซุ่มใส่กันจังซี่
Long arm.
นั่นล่ะเอาซุ่มมันก็ใส่อันนั้นโลดนั่น
Oh, okay.
ว่างทั้งหน้าล่ะเสี่ยง
There you go. Oh, you're all matching.
เขาดาดาวจังหน่อยแต่ ว่า
Green wellies, green top.
ข้างหน้ามันแห้งแล้งจังไป เป็นเนาะยังมา
Explain, people, one drain pipe.
เลี้ยงกันเลยเสียวัน
Already oh um ท่อจ้ะเห็นท่อปะ
I can't see no daylight though.
เออ
How many of them did we put in? sixty-seven, wasn't it?
เท่าไหร่ก็พอหกสิบมันบ่พอหกสิบพอท่อ
สองหกสิบ
Yeah, sixty.
sixty odd.
อือฮะ
Here you go then.
เออ
Okay. I'm passing it back.
There you go.
Yeah, same where is it? โอเคอ่ะอ่ะ
What have you done?
I don't know.
Things you gotta do to get your dinner.
<laughs>
You just go to Chippy.
You see แดง there เหินฟ้า <laughs> What are you doing there?
Hey, what do you reckon? Where's Dupe? Hello, Dupid.
มันบ่ได้บักจกมานำเนาะ
พ่อเฮ็ดหยัง
มันคู่หั่น
What have I done wrong?
คันจังน้อยนะ
Is it not
เพราะว่า
not have the dick in the car because they got to make that
คันน้ำ มาใส่ตรงนี้มันสิรวดไปพุ่นแหม
Side there.
make sure fish not go that side.
Is he using this concrete?
อืม
Is your brother going to use this concrete?
เจ้าสิใส่อันบ้านไอ้เสี่ยงทอน่ะ ที่เจ้าเอามา เจ้าสิใส่บ่นั่นอันที่เจ้าเอาลงมา
ใส่ อันนี้มาใส่นี่ล่ะ
ใส่ yeah.
สิใส่ นี่ล่ะใส่นี่ล่ะ
He would, wouldn't he?
There, there, couple there, there. You see my finger?
Oh, miles away, yeah.
Yeah.
Yeah, miles away, yeah.
<laughs>
Don't worry about me and me bad back, yeah.
Something wrong with this Kimbo?
แต่เดี๋ยวรถลงหันมันก็จ่อตัวนั้นมันสินะอย่างนั้น
See, look at that. Like a,
ว่างทั้งรถแต่บอกแล้วว่างทั้งเลยต้องหาตัวเหี่ยว
like a, like a jigsaw puzzle.
Huh?
See that?
ว่างเป็นข้องผันเลยว่างทับกันเลย
Just go like that to make sure the fish, yeah.
I've got another piece of
มีอีกอันหนึงเดี๋ยวเพิ่นหาใส่อีกพ่อ
แม่นเอาดินก็ได้ก็ดินก็ได้
เฮ็ดหยังนั่นอื
What?
ม
Let's do this the proper way, eh?
จักว่าเฮ็ดอีหยัง
Get a bit of clay on it.
อืมเอาหินมาใส่
เออแต่ว่ามันดันน้ำตัวนี้พวกบ่ให้มันรวดไปไว้นะ
อืมเออ นั่นโอเค
นี่ เราใส่เข้มใส่
See?
Good team, good team.
เออนั่นว่างนั่นไปดูมันตัว
โอเค
โอ้ย อีกทีคุยมาได้
<laughs> ปุย
คุย เออส้มก้อน ส้มก้อนเหลืองๆนี่แหละต้องอีกเนี่ย
เออ พอละมั้ง
บ่ว่าไปใส่เลย
ฮะใส่อีกบ่เออใส่อีก
ใส่ให้มันสูงสูงโลดยังดี น้ำสิบ่ได้โลดเร็ว มันสิไหลนี่ตลอดนั่นสินะ
หมูเบาแบบ
ปลามันสิบ่ได้เด้อ
Oh, look at big licks.
<laughs>
He's doing it like a snowball, isn't he?
อ่าฮะ
I'll do the same then.
ไอ้เสี่ยงหันหลังไปดู <laughs> กิ่งกิ่ง
Yeah, I'm the only one that's caught a fish, aren't I?
<laughs> ในป่า ป่าตาย อีเด็ด
Yeah.
เออ
See, I, I left that space for him. And he left that space for me. Oh, all right, I'll get a big one.
ใหญ่เพ่ง แล้วมันรักมันรักอะคือ
Like a snowball, babe.
No, one.
Do like a snowball, honey.
ปลาที่ตรงหลายๆนี่
Too heavy.
Too heavy.
Too heavy for me, anyway.
Okay.
เขา ไปตัดตรง
I'll get, I'll get this one.
เลย
I'll leave the young lad to get the big one.
<laughs>
ไม่ใช่เพ่ง
อ่า
ปลาที่ตรงเขาตัดตรงเลย
อ่า
เขาตัดตรงจะทอดไม่ป่าน
<laughs> โอ้
Oh, you look,
ย
เขาก็มีน้ำ ใส่เนาะ
look, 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 look. Hey, he's gonna kill himself. He's gonna kill himself.
<laughs> พอละมั้งบาทนี่ เออโอเค พอแล้ว อันนี้ได้ชินับ
But I've got them now.
โอเค เอา เอาละมั้ง เอาละเสียง
คนน้อยๆเขาต้องพอดีแล้ว
อืม
He didn't do that, did he?
<laughs> ว่าเจ้าเฮ็ดจังซั่นว่าได้ว่าซั่นว่ายกหินยกหิน เอาละ That's enough.
Yeah, all right. If I want to play in the mud, I'll play in the mud.
Okay.
My dinner I'm trying to catch.
มันเชิงว่าอหย่างมากนะเสียงกับว่าป่านเร็วเพราะอันนั้นป่านเร็วยกลงไปไม่ปูป่ะ
จ้า อัน
เขียว
They got any craft in the net?
A couple, not many.
ครับผมมีอยู่ว่าซั่นว่า
Only, only very, very small ones, yeah.
ว้าย ปูตัวยังแสบไหม ทอดไหม
ปลานิดหน่อย
พอแม่นไอ้ปูไหม นี่ป่ะ
กับปลานิดหน่อย ปูก็ปลานิดหน่อยว่าซั่น
I've got a spoon.
เอาเลย
เอาละ หืม
Is that any good?
No.
Not many. Here's one. See them?
เนี่ยอีปัว
โอ้ยมาแดดวันครับ <laughs> เดี๋ยวไปเอากับคู่ป่ะสัน
เอาอยู่
เอาอยู่โอเคโอเคจ้าเดี๋ยวไปเอากับคู่
เอามันจะไปพุ่นหรอบัดมันไปมองแล้วน้ำเลิกเลยบัด
ไปเอากับคู่ก่อน
คือฉลาดไหมโอ้หลายตัวเด้อหลายตัว
มาใส่ตาใส่ <laughs> พี่โปหลายตัวอยู่ว่าสันว่า
เอ้ยเอาคู่มาเอาคู่มาไปเอาคู่มา
Why? What's what's